สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับให้ดูกันนะครับจับเจ้าตัวโดรน DJI นะครับ เป็นตัวนี้เลย DJI Mini สี่ Pro นะครับ ตัวนี้ รุ่นที่ผมสั่งมาจะเป็นรุ่นตัวเอ่อที่เป็นตัว Combo Plus นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ สาม ก้อนนะครับ บินได้ สี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวอัปเกรดตัว ท็อปสุดนะครับ ของเจ้า DJI Mini สี่ Pro เดี๋ยวไปแกะกล่องกันดูนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะยังไม่ได้บินทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อธิบายคร่าวๆนะครับ และเดี๋ยวจะทำวิดีโอคลิปต่อไปอาจจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ เพื่อขอใช้เจ้าตัวโดรนตัวนี้นะครับ เพื่อขอใบอนุญาตบินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำเองจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แกะกล่อง unboxing กันเลย โอเค let's go โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่อง unboxing กันเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ซึ่งสถานที่ก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ในการเปิดโดรน ทีนี้ผมได้มาจากร้าน Big Camera นะครับ สามารถหาซื้อได้ทุกสาขาเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูกันเลย โอเค ไป คลิปนี้เป็นคลิปแกะกล่องนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าอุปกรณ์ได้อะไรบ้างในชุดตัว Combo Plus ตัวนี้เนาะ โอเค แกะกันเลย ครับ โอเค ตอนนี้แล้วผมก็แกะเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้นะ ข้างบนก็จะมีคำเตือนบอกอยู่นะครับ ข้อควรปฏิบัติเมื่อซื้อโดรนครับ จำเป็นนะครับว่าจะต้อง ลงทะเบียนเพื่อทำการบินให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอเค ต่อไปผมจะแกะ อ่า ฝั่งนี้ จะแกะให้ดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค อ่า โอเค ขออนุญาตหมุนนิดนึงนะครับ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ก็ปึ๊บออกมาว่ามีอะไรบ้าง ว้าว มีแต่กระเป๋านะครับ นี่เลย เขาก็จะให้มาเป็นเซตแบบนี้นะครับ อ่ามี แท็ก คำว่า ดี เจ ไอ มานะครับ นี่เลยกระเป๋าสัมผัสค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ดูกันกระแทกดี แต่เดี๋ยวผมก็จะใส่เคสอีกทีหนึ่งนะ เป็นกล่อง hard case ดีกว่านะครับ จะได้ safe อีกในระดับหนึ่งนะครับ โอ้ ค่อนข้างสวย texture เป็นเนินนะครับ ตามสไตล์ ดี เจ ไอ เลย สวยมาก โอเค เดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเปิดดูภายในกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวผมเปิด ดูจากซิปข้างนอกก่อนว่ามีอะไรให้ไหม โอเค ไม่มีนะ ปิดไว้เหมือนเดิม โอเค ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมี เอ่อ เป็น น่าจะเป็น manual ไว้สแกนดูนะครับ นี่ ดี เจ ไอ วิธีเปิดก็ตรงนี้เลย สายเขาก็รัดมาให้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเปิดกันเลยนะครับ ที่เปิดก็นี่เลยอ้อมไป ปู้ ครับ เสร็จแล้วเราก็ เปิดมาดูว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นกระเป๋าข้างบนนะครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้เป็น accessory นะครับ inside ก็คืออยู่ข้างในนี้ อ่ะเดี๋ยวดู accessory กันก่อนก็ได้เนาะ เปิดดูกระเป๋าข้างบนเลยบนสุด ปู้ ออกมานะครับ ตอนนี้ อันนี้ไม่มีอะไร นี่เป็นซองกันชื้น นะครับ ออกมาแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นใบพัดนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี สาย เคเบิลต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น Quick Start Guide นะครับ อ่า เป็นวิธีการใช้งานขั้นแรกนะครับ โอเค นี่ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ขอเก็บไปที่เดิมนะครับ Accessory นะครับ อยู่กระเป๋าข้างบน นะครับ ต่อมานะครับ เอาออกมาดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้เลยกระเป๋าตรงนี้นะ มีแบตนะครับ ตรงนี้ขอเอาออกมาดูก่อน ตรงนี้ อ่า เป็นช่องเสียบแบตนะครับ ช่องเก็บแบตเขาก็แบ่ง part มาให้อย่างดีเนาะ กระเป๋า อ่า อันนี้จะมีอยู่สองก้อน อีกก้อนหนึ่งเขาจะอยู่ในตัวโดรนนะ ซึ่ง ชุดนี้ก็จะมีอยู่สามก้อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เช็ค ตอนนี้ไม่มีแบตนะครับ เช็คไม่ได้ เดี๋ยวแกะกันดูกันเลยนะครับ ปูม โอเค แกะออกมาแล้ว นะครับ นี่ครับ คำว่า ดี เจ ไอ นะครับ ยู เอส บี out in แล้วก็ ช่องเช็คแบตนะครับ มานี่เลยแบตเขาก็ค่อนข้าง มานี่ ก็มีน้ำหนักอยู่นะ เพราะว่าแบตตัว Plus เนี่ยน้ำหนักจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็บินได้นานขึ้นนะครับตัวนี้ เนาะ ก็เสียบเข้าไปโอเคได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ยาเก็บก่อน ไหนๆก็เปิดแล้วแกะแล้วก็มาดูกันเลย accessory ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง ว้าว โอเคเทลงมา อย่างแรกอ่าเป็น Type C to Type C นะครับ Type C to Type C แล้วก็ตัวนี้เป็น Type C to Type A นะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ปกติ อันนี้จะเป็น prop นะครับ ก็คือเป็นใบพัดนั่นเอง ให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คู่นะครับแล้วก็มี เป็นตัวขันน็อตนะครับ เครื่องมือมา อันนี้เป็น user manual ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อน นะครับ ต่อมานะครับ มาดูตัวรีโมทกันก่อนรีโมทเขาจะอยู่อยู่ฝั่งฝั่งนี้นะ นี่ผมหยิบมาเลยปูม แล้ว ว้าว ตัวนี้ชุดที่ผม ซื้อมาก็จะเป็นตัวพร้อมรีโมท อาร์ ซี ทู นะครับ เป็นพร้อมจอในตัวนะครับเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ โอ้ ถึงออกมา กาวค่อนข้างเหนียว ครับปุ่ม ได้แล้วนะครับแล้วก็ออกมาเลย ว้าว สวยนะครับ ข้างที่จะดูดีเลย นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ ซี ทู นะครับเป็น รุ่นหมอรุ่นอ๋อรีโมทรุ่นล่าสุดเลยของเขานะครับ ก็จะมีตัวขันน็อตตัวนี้เอาไว้ใส่นะพวก accessory เสริมของมันนะครับคือผมก็สั่งไปแล้วแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ว้าว ผมยังไม่กล้าจับหน้าจอนะเพราะยังไม่ได้ติดฟิล์มเนาะ ก็ เดี๋ยวรอฟิล์มมาก่อนนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้เลย นะครับ มี ที่ใส่ตัว stick นะครับ มีปุ่มนะครับขึ้นลงนะครับ อ่าตอนนี้มีแบตเตอรี่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อนก็ได้ อ่าได้ยินเสียงนะครับ test ดูนะครับว่าใช้งานได้ รอมันบูตสักครู่นะครับ เสาอากาศรุ่นใหม่ก็พับได้อย่างนี้เนาะ เป็นก็ได้ระยะที่ไกลขึ้นนะครับ นี้ตั้งค่าครั้งแรกเนาะเดี๋ยวผมจะยังไม่ตั้งค่าก่อนนะครับผมจะ ผมจะผมจะปิดก่อนนะครับ shutdown ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมา setting ทีหลังได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเควิดีโอนี้เป็นแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะครับ โอเค ได้วิทยุมาละ ก็เดี๋ยวเก็บ ไว้ก่อนนะครับ โอเคเราดูอย่างต่อไปอย่างต่อไปจะเป็นตัวลำกันเลยนะครับ ตัวหลักกันนะครับแกะมาดูกันเลย โอเค วางไว้ก่อนกระเป๋าก็หมดแล้วนะครับเป็นช่อง ไม่มีอะไรนะครับมีประมาณนี้เลยเนาะ texture โอเคอย่างที่บอกไปวัสดุเขาดีอยู่ละ ตัวลำโอ้โหเนี่ยเทียบกับมือผมนะครับก็ดู ค่อนข้างที่จะเล็กพกพาง่ายเลย เดี๋ยวแกะกล่องกันเลยนะครับแกะถุงเลย ว้าว ปึ๊บของใหม่จริงๆนะครับ กาวนะครับ โอเค เอามาดูกันเลยจะเป็นยังไงโอ้ โอ้ ขอเช็คก่อนนะครับ ให้ดูนะครับวัสดุเขา สวยมากนะครับ รุ่นนี้เนาะ อืม ดูรอบเลย เป็นไงบ้างนี่แบตเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะ แบตอีกก้อนหนึ่งนะ เซ็นเซอร์รอบทิศนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะ ก็เวลาตั้งก็ตั้งอย่างนี้เลย อ่ะตั้งอย่างนี้ได้นะครับ โอเคเราจะลองถอดออกมาดูนะครับ เขาก็บอกวิธีถอดนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เปิดเนาะข้างๆใช่ไหม อ่าใช่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูกันใหม่นะครับ เห็นไหมปุ่มข้างๆนี้ครับ เราก็แกะออกอย่างนี้เลยปุ๊บมันจะมีรูเห็นไหม จะมีรูอย่างนี้นะครับแล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ เป็นตัวป้องกัน ใบพัดนะครับอ่านี่พอแกะออกมาตัวนี้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ อ่าเราก็จะได้ ตัวโดรนมาแล้วเดี๋ยวผมจะกางออกให้ดูนะครับ วิธีการกางก็ น่าจะต้องกาง ล้อ ข้างล่างออกก่อน อ่าขอล้ออ่าไม่ใช่ล้อสิต้องเป็นกางอย่างนี้อ่าข้างหน้าแล้วครับแล้วก็ เราถึงจะ อ่ากางตัว อาร์มหลังหรือว่า มอเตอร์หลังออกอาร์มแขนหลังอย่างเงี้ย ก็จะได้รูปทรงละเป็นโดรนนะครับเป็น มินิ สี่ Pro นะครับ อ่าได้มาละ ประมาณนี้เลยตัวลำมันข้างล่างมีเซ็นเซอร์มีไฟลงจอ ว้าวนะครับ โอเคเลยนะ นี้เราเช็คแบตได้แต่ตรงนี้ยังไม่มีแต่ตรงนี้ยังไม่มีแบตเนาะก็ไม่มีไฟเดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ในอันดับแรก อ่าต่อมาเลยเดี๋ยวจะลองแกะตัวที่เป็นตัวเคสตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว ป้องกันกล้องนะครับเขาบอกว่า remove the foam อ๋อโฟมน่าจะอยู่ข้างใน อ่านี่ครับมันมีโฟมตรงนี้เขาบอกว่า remove the foam นะครับแล้วก็อ่าน sticker before use คือหรือว่า ดึงโฟมตัวนี้ออกก่อนใช้งานเนาะโฟมจะอยู่ตรงนี้ นะครับนี่กล้องก็จะมี ตัว พลาสติกตัวนี้ก็ต้องออกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อสั่ง เอ็น ดี Filter ไปละเดี๋ยวยังไม่ได้ก็เดี๋ยว ค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะแกะตัว โฟมออกก่อนนะครับตามที่เขาบอกนะ อ่า ก็จะแกะตามที่เขาบอก เขาแกะออกแล้วแล้วก็เอาโฟมตัวนี้ออก นะครับ ได้ไหมเอ่ย อ่าดึงโฟมออกเพียงเท่านี้ก็ สำหรับใช้พร้อมใช้งานนะครับก็อย่าลืมเอาตัว พลาสติกตรงนี้ออกด้วยนะ ที่อยู่ตรงเลนที่มันครอบครอบตัว เลนอยู่นะครับ ดึงออกทุกด้านเลยนะ ดึงแกะออกทุกด้านเลย ก็ดี อ่านี่มุมกล้องเขาว่ามันได้เยอะนะครับอ่า หมายถึงว่าแพนได้เยอะขึ้นนะครับแพนขึ้นได้เยอะขึ้น ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้อยู่ที่อ่า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อืม ว้าวค่อนข้างโอเคเลย ประมาณนี้ ก็มีเท่านี้แหละครับในกล่องไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวดูเวลาเก็บนะ ผมจะลองดูนะครับผมก็ไม่เคยนะ นี่เป็นโดรน มินิ นะครับสี่ Pro ครั้งแรกนะผมมีแต่เล่น เอฟ พี วี เนาะ กับ Avata ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองดู น่าจะใส่อย่างนี้เปล่า อาจจะทำให้กล้องมัน ตรงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ดูว่าผิดทาง สักครู่ครับ อย่างนี้เลยใส่เข้าไป อย่างนี้ปะ ยังไงอะ อย่างนี้แล้วก็ กลัวมันชนกล้องกล้องต้องตั้งอย่างนี้หรือเปล่า ต้องตั้งแบบ vertical อย่างนี้ปะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ ปุ๊บล็อกไว้ อ่าคิดว่ากล้องมันจะต้อง ทำเป็นแบบ vertical ไว้เนาะ เออแปลกเหมือนกัน แต่น่าจะได้ทุกฝั่งแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลองนะครับ วิธีเก็บก็เอาขาเอาขาหลังเข้าก่อน เรียกเป็นขาแล้วตอนเนี้ยขาหลังปูม นะครับแล้วก็พับนะครับตรงนี้ใช้วิธีการหมุนนะครับเข้ามาข้างล่างอย่างนี้ นะครับหมุน อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นกันนะครับ หมุนเข้ามาข้างล่างนะครับ หมุนอ้อมลงมาอย่างนี้โอเค เขาก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งได้ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี่แหละ ถึงจะคุม คุมไอ้นี้ได้ ใช่นะพัดอยู่ข้างใน เสร็จแล้วก็อ้อมนี้มา ก็อยู่ตรงนี้แหละ อ่าได้แล้ว เสร็จแล้วก็ล็อก แกะตัวนี้ออก Mini สี่ Pro แกะเราจะเห็นคำว่าโลโก้ Mini สี่ Pro ตรงนี้นะครับ ได้แล้วก็จะใส่ได้ อย่าลืมนะครับตรงนี้ข้างล่างจะต้องอยู่ข้างในนะตรงโลโก้แต่อันนี้เราก็เข้ามาปกติ ได้เลย โอเคชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พร้อมรีโมทนะแล้วก็ แบตเตอรี่สามก้อนเป็นแบบพัดก็คือบินได้นานสี่สิบห้านาทีขึ้น โอเคคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเคตอนนี้ผมลืมอีกอย่างไปนะครับผมมีเมมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นซื้อตัว Extreme Pro ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ อ่าก็เดี๋ยวใส่กันเลยนะครับตอนนี้ผมถอด แบตออกมาแล้วนี่ครับก็จะมีช่องใส่ตรงนี้จริงไม่ต้องถอดแบตก็ได้แต่ว่าผมจะถอดมาชาร์จเนาะนี่ ก็มาใส่ตรงนี้เลยเป็นที่ใส่ของมันไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร Docker เหรอ Dockers ทิศทาง ทางนี้ นะครับดูขั้วดีๆนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ โอเค มานี้ครับกลับเป็นบ้างครับกับการ unboxing ไปเนาะเจ้าตัวโดรน DJI Mini สี่ Pro ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมเซตตัวนี้เลยเนาะ กับ DJI Remote RC ทู ตัวนี้นะครับครับอะไรคลิปวิดีโอไปเดี๋ยวผมจะมา พาไปดูวิธีการทำขอ ใช้ขึ้นทะเบียนโดรนนะครับ ครับเขาก็จะมีบอกนะครับคำเตือนที่เขาบอกมานะครับหน้ากล่อง ก็ต้องนะครับขึ้นทะเบียนโดรนกับกสทช.แล้วก็ทำซื้อประกันโดรนนะครับพอซื้อประกันโดรนเสร็จแล้วก็ต้อง ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้บังคับโดรนครับของการบินพลเรือนเนาะ ซี เอ ที ที นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันในวิดีโอต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไป set up อะไรคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป ทำคลิปวิดีโอออกมาให้ชมอีกนะครับโอเคสำหรับนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคไปแล้วเราเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับก็ตอนนี้ผมมีเสื้อนะครับที่จะ ทำขายนะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อโดรนนะครับเอาไว้บินใส่โดรนเท่ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นแบบ เสื้อโดรนนะครับนี่ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสกรีนด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นแบบเป็นแบบ อ่าเป็นแบบเฟกนะครับตัวนี้จะเป็นกำมะหยี่ครับว่าตัว F ก็คือตัวโลโก้ Facebook ตรงนี้ นะครับ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสั่งได้มีสีขาวนะครับสีเดียวเนาะ ไซส์ก็ตอนนี้มีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับสั่งเข้ามาได้เนาะ ก็เอาไว้บินสายโดรนหรือว่า บินเท่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ผม ทำเกี่ยวกับเป็นเพจดีกว่านะครับเพราะว่าผมรับงานบินโดรนด้วยเนาะก็เลยทำเสื้อตัวนี้ออกมาจำหน่ายด้วยนะครับก็โฆษณาไว้ด้วยนะครับ แบรนด์เสื้อก็เป็น custom อ่าเป็นแบบ custom ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบรนด์มูชูนะครับที่ผมเป็นแบรนด์ตัวเองนะมูชู Products ตัวนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามได้นะครับในเพจ นี่เลยไปสั่งซื้อได้ที่เพจอุบลโดรนครีเอทีฟนะครับ อ่ะโอเคแค่นี้แหละครับโฆษณาแค่นี้โอเคไปลุยกันต่อ